กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News ข่าวเช้ากันต่อคุณผู้ชมครับ เริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แล้วก็บ้านเราเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ต้องพูดถึงหลายครั้งเช่นเดียวกันโดยเฉพาะที่เกิดทางม้าลาย
ค่ะ
นะฮะก็ส่งผลให้เกิดความเสียชีวิตทั้งที่ในความเป็นจริงกฎหมายก็กำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องชะลอ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะหาแนวทางแก้ไข นิติบัญญัติก็ว่าไปในเรื่องของกฎหมายและล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีก็หารือผู้แทนพิเศษเลขาธิการสหประชาชาติด้านความปลอดภัยทางถนนพร้อมร่วมกันสานต่อความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศครับโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายชองท็อตผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติด้านความปลอดภัยทางถนนครับแล้วก็คณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีและผู้แทนพิเศษสหประชาชาติได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเชิงนโยบายเกี่ยวกับแนวทางการยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยทางถนนของประเทศไทยซึ่งยังคงเผชิญกับอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในระดับสูงครับโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งคิดเป็นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ โดยปัญหาดังกล่าวส่งผลต่อทั้งสุขภาพของประชาชนและก็ศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาว นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่ารัฐบาลไทยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวมาโดยตลอดโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาซึ่งมีอัตราอุบัติเหตุสูงกว่าปกติ แล้วก็ในปีนี้รัฐบาลสามารถลดจำนวนอุบัติเหตุลดลงได้ครับ ขณะที่ผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติได้ชื่นชมบทบาทของประเทศไทยที่ให้ความสำคัญต่อการยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนนผ่านโครงการรณรงค์ของรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครมีการส่งเสริมการใช้หมวกนิรภัยให้แก่เด็กและเยาวชน แล้วก็เน้นย้ำถึงการส่งเสริมการใช้หมวกนิรภัยมาตรฐานซึ่งได้รับการยืนยันจากองค์การอนามัยโลกว่าสามารถลดความเสี่ยงการเสียชีวิตและก็บาดเจ็บได้ พร้อมเสนอแนะแนวทางต่อยอดให้โครงการดังกล่าวเป็นต้นแบบระดับชาติให้ครอบคลุมทุกๆจังหวัดในประเทศไทย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังได้แสดงเจตจำนงร่วมกันในการสานต่อความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนพร้อมทั้งยินดีที่จะแสวงหาโอกาสความร่วมมือกับภาคประชาสังคมและภาคเอกชนเช่นการเชิญศิลปินระดับโลกของไทยเข้าร่วมเป็นทูตส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน ร่วมกับบุคคลที่มีบทบาทสำคัญระดับนานาชาติ และพร้อมร่วมกันเดินหน้าขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนต่อไปครับ